หยุมค่ะ ออเดอร์เยอะมากเลย ไม่มีเวลามา <laughs> อันนี้เลยค่ะทุกคน หลายเจ้ามากเลย
Vad säger du?
Får inte plocka.
Jag har ett tratt här. Där får du inte plocka. Får du...
Vem?
Du.
Ken? Oh, jättestor. Ja. Vem vill inte komma hit? Vem tycker tar lång tid? <laughs> Älskling Ken. Ken, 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 Ken. Ken, vänta, vänta. Vänta, vänta, svamp där inne. สวัสดีจ้า ลุงป้าน้าอา FC ทั่วโลกค่ะ ตอนนี้แป้งอยู่ในป่าเห็ดดงเห็ดมาเก็บเห็ดนะคะ มีออเดอร์เยอะมากเลยค่ะ ทั้งเห็ดดำเห็ดเหลืองนะคะ มา มาซอยแม่แป้งเก็บเลยจ้า ตามมา เอาชัดก่อนนะ
Oh, kolla Ken tratt här. Kolla Ken.
โอ้ ทุกคน Kolla Ken.
Det är jättemycket.
Ja, jag kommer ihåg vi plockade här förra. Ken, din telefon i din väska. ทั้งมือทั้งขานะคะทุกคน รีบเอาจ้า เป็นเงินเป็นทอง โอ้ Ken. Jättefin, baby. รีบเอาลูก เงิน อาจจะไม่แพงนะคะ แต่ว่าเก็บได้เยอะมันก็เงินอะ คือแม่แป้งหมดเงินแบบไม่มีเงินเหลือในกระเป๋าเลยค่ะทุกคน ทีนี้เหลืออยู่ แล้วก็เหลืออยู่ประมาณ 500 กว่า แต่ไปหาหมอนะคะ คิดว่าหมอคงประมาณ 100 นะคะ 100 โครนนะ ที่ไหนได้มัน 300 เพราะว่าเขาทั้งฉีดคอร์ติโซน ฉีดอะไรตรวจละเอียดมากให้อะ หมดเงินเพราะอะไร เพราะว่า รถมันไม่มี รถของพวกแม่แป้งมันไม่มีเครื่องทำความร้อนนะคะทุกคน แล้วตอนช่วงนี้มันหมอกลงเยอะ แล้วก็มันหนาวมาก แล้วเกิดชนนะคะ มีคนมาชนพวกแม่แป้ง ไม่ใช่พวกแม่แป้งชนเขาหรอก แต่ว่ามันเป็นอะไรที่พวกแม่แป้งก็เบรกกระชั้นชิดไง เพราะว่ามีรถบรรทุกมันเสียข้างหน้า แล้วพอมันหนาวแล้วหมอกลงอะ มันเป็นเหมือนฝ้าติดหน้ากระจกพวกแม่แป้ง เพราะแม่แป้งไม่มีความร้อนไง แล้วก็หนาวด้วย แล้วก็หนาวมากด้วย ก็เลยตัดสินใจเอาไปซ่อมนะคะ เขาเรียก 20,000 กว่าโครน อุ้ย 20,000 กว่าโครนก็เกือบแสนนะคะทุกคน ที่เขาเรียกนะ พวกแม่แป้งก็เลยตัดสินใจเอาแค่ทำความร้อนแล้วเอาอันที่ทำความเย็นออก มันก็เลยเหลือมาครึ่งหนึ่ง ก็เลย พอดีก็จ่ายเสร็จสรรพเรียบร้อยก็เหลือ 500 กว่าโครนนะคะทุกคน ก็เลยเขียนไปถามพี่คนนึง พี่เขาก็ไม่มีอ่ะ แม่แป้งก็เลยตัดสินใจไปหาหมอ ก็คิดว่าอ่ะ ยังไงก็ค่าหมอก็ประมาณสัก 100 แหละ ติดที่ไหนได้ 300 ก็เลยตอนนี้มีกันอยู่ 200 กว่าโครนนะคะทุกคน ตัดสินใจเติมน้ำมัน <laughs> เติมน้ำมันมาหาเอาดาบหน้าเอา แต่ก็ดีใจค่ะ ได้นั่งรถอุ่นๆแล้วค่ะ แล้วก็รู้สึกปลอดภัยมาก เพราะหน้ากระจกเขาเห็นหมดเลยอะไรเงี้ย โอ้ย ข่อยมักเลยจังซี่เนี่ย นี่จังซี่นะแม่แป้งมักคักทุกคน โอ้ย ขาแม่ พี่น้องเอ้ย งามแฮง คือนะทุกคน อะหยาอยู่ งามหลาย เอาแบบไม่ปราณีใคร <laughs> Ja, jag vet. <laughs> Därför jag kom. สักเลย โอ้ย คนขับ Vänta, baby. เคนเอ้ย Det är mycket pengar här, Ken. เงินทั้งนั้นเลยลูก เอา เอา
Ja, jättefina. Perfekta Ken.
คือตกลงกับน้องว่า 2 ชั่วโมงนะ น้องก็ให้เวลา 2 ชั่วโมง เด็กสมัยนี้ฉลาดนะคะทุกคน ต้องต่อรองกับเขา ต้องมีข้อนำเสนอนะคะ แล้วคำพูดของเราก็ต้องคือคำพูดด้วยนะ แต่แม่แป้งก็คิดไว้แล้ว 2 ชั่วโมงก็พอดีเวลากลับบ้าน <laughs> งั้นก่อนจะคิดก่อนจะพูดสัญญากับลูกเราต้องคิดดีๆ เด็กสมัยนี้มันจำมันท่วงสิตาย ลักษณะจั่งซี้ข้อยก็หยุมซาวโชว์เลยล่ะจ้ะ นี่ กำลังแซ่บ โอ้ย ป้าดเบิ่งหม่องนี้แหม เอานี่ก่อนน่ะ อันนี้งามแฮงพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ เห็ดเหลืองก็เยอะค่ะทุกคน ยังสวยอยู่มากเลยนะคะ สุดท้ายฤดูกาลแล้ว แต่ก็โอเคอยู่ ตามแห่ ไม่เอาอย่างนี้เลย ไม่เอาทีละดอกนะ อย่างนี้เลย อันนี้ อยู่กองกันก็เอาแบบนี้เลยครับ อันนี้เน่า Jag har mycket påse här, vet du.
Va?
Vi ska vi lämna svarta, i svarta?
Vi ska väl gömma en svart påse här, va?
Ja.
Det går inte att gå och bära på allt det här.
Nej, vi inte göm, vi bara lägger. โอเคค่ะทุกคน เต็มแล้ว เดี๋ยวจะใส่ไว้ในถุงนั้นนะคะ เทไว้ เดี๋ยวจะไปต่อ ตามมาเลยจ้า คลิปหน้าคลิปใหม่ สวัสดีจ้า